อ่ะครับผม
อ่า เอาครับผม
เรียนเชิญครับผมรอบต่อไป
เฮเฮโฮโฮกันแล้วกันครับผมนะ
ครับครับ
สมช่วงกันแล้วกันฮะ
ผลงานเพลงต่อไปนะครับ
ครับเฮเฮโฮโฮครับผม เฮ เฮ
แม่โอ้ มีบรรยากาศดีเหลือเกิน
ฮ่าฮ่า
ในจังหวัดสามชาติระวงฮะ เปิดพรมแดนฮะ
เฮเฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ แสนสุขใจละนั่งบนหลังควายควายก็แล้วเล็มยา
เอ็มย่า
โปร่งโปร่งอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพราง
แอบ
กบใหญ่เหลือเกิน นกน้อยบินจรละนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำ หลมทุ่งละพันโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลามประโดง
มีบรรยากาศ
อยากแปลงร่างไปเป็นปิง
สาวๆอาบน้ำนี้ต้องแอบดูฮะ เราถนัดเหลือเกิน
นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงเต้ายังคงลอยคอ ยังลอยอยู่นะ
ว่ารอฮะ ว่าต่อฮะ
เขียวเหลืองเรืองรองละเข้ารวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยละเอนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังว่าตาลงบนหลังควายในยามเย็น ฮิฮิฮิ เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ เขียวเหลืองเรืองรองละเข้ารวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยละเอนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังว่าตาลงบนหลังควายในยามเย็นเฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ
หมดรอบแม่ในจังหวะ
หมดรอบครับผมหมดรอบ
สามฉากเลยทีเดียว
จ้าจ้า
อ่ะขอเชิญนางรำเข้าที่ครับนางรำ
รอบนี้ อ่าฮะ
ครับผม
ครับอ่ะต่อไปกติกานะครับผม
เดี๋ยวแต่ข้อ
ถ้าใครไม่คล้องนางรำนะครับผมนางรำห้ามลุกนะฮะ
ครับ
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมอ่ะรอบต่อไปครับผมจากคุณสมเกียรติฮะหนึ่งรอบคุณสมเกียรติอยู่ไหนเอ่ยคุณสมเกียรติขอเสียงคุณสมเกียรติหน่อยครับนี่อยู่นี่
อ่าฮะ ครับพี่สมเกียรติครับผมนี่
ยกมืออยู่ทางไหนนะทำไมหลายทาง
คุณพี่รูปหล่ออยู่นี่เองนะครับผม
ในจังหวะของอะไรครับผมรอบนี้
หนึ่งรอบรำวงฮะ
ครับ
รำวงเหมือนเดิม
เชิญเลยครับเชิญมาโค้งนางรำของเราได้เลยนะครับผม
ครับผม
ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนครับ
ฮะ
เอาเสียงนกหวีดที่ไม่ได้เสียงแต่ครับผม
อ่าคุณอะไรนะครับผม
จากคุณสมเกียรติครับผมคุณสมเกียรติ
ครับอยู่ตรงตรงไหนครับผม
อ่ามาเลยครับผม
มาหน้าฟอร์เลยครับ
ฮะฮะ
เดี๋ยวค่อยไปนั่งก็ได้ครับผม
เอาเราจัดเลยดีกว่าใช่ไหมฮะ
อ่ะครับผม
ครับ
กับหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมกับผลงานรำวงนะฮะ
ครับ
ฮะ
นี่มาแล้วนี่เอา
จะเป็นลำวงก็ได้หรือว่าจะเป็นผลงานเพลงนะครับ
อ๋ออ๋อ ฮะ
ประยุกต์ก็ได้
ครับ
นะครับผลงานเพลง
ครับผม
ลำวงนี่ต้องเดินอ้อมนะครับต้องเดิน
ทั่วไปก็ได้
ครับผม
อ้อมนะครับผมเขาเรียกลำวงนะครับ
ฮะ โอ้โหนี่เรามีนางรำอาสาสมัครด้วย <laughs> แพงด้วยแกบอก อ่ะมาครับผมจากคุณสมเกียรตินะครับผมหนึ่งรอบ
เอา ครับผม
ใจนางมันดังทางรถ
รำวงนะฮะ ยาวไป อ่ะคล้องมาลัยนางรำได้นะครับผมคล้องมาลัยนางรำได้นะฮะมาลัยมีนะครับผมมาลัยมี อ่ะรอบเหมาเหรอครับอ่ะนางรำลุกครับรอบเหมา
ใจนางเหมือนดังทางรถช่างคดเรือจากคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายทีไม่รู้จริงถือว่ารูปสวยละเล่นรักรวยยิ่งใจจริงละอยู่ไหนนอนางเปรียบพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนและลิ้วตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งจนถนนใจน้องนางแสนคนตลอดทางไม่ต้องได้รถพี่คงกลิ้งหงายท้องความไปด้วยใจยอดหญิงเร่รวนหญิงใดละแม้ใจเจ้าตรงอยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะยากจนละพ้นถึงจะเริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลแม้จวนสิ้นลมไม่ขอห่างขอกอดดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบสิ้นลมปราณ ใจอย่าคดก็แล้วกัน มอบให้หมดเลย ใจ นางเหมือนดังทางรถช่างคดหรือจากคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเล
ส
ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักกายถ่ายทีไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยละเล่นรักรวยยิ่งใจจริงและอยู่ไหนนอนางใจพี่นี้เปรียบดังล้อบรรทุกรักหนักเต็มรังหนักจนยางแบนลั่นเลี้ยวตะเบื้องคงไม่ถึงปลายทางวิ่งจนถนนใจน้องนางแสนคนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงกลิ้งงายท้องความไปด้วยใจละยอดหญิงเร่รวนหญิงใดละแม้นใจเจ้าตรงอยู่ดงเขาป่านาสวนละถึงจะยากจนละพ้นสิ่งเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลละแม้นจวนสิ้นลงไม่ขอห่างขอถอดดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบสิ้นลงปรา
เชิญสตึกสิบห้าส่งเสียงหน่อยจ้า
ในจังหวะแขกครับผม แม่ใจนางมันดังทางรถฮะรอบนี้ หมด
หมดรอบพัดไปกันแล้วกันนะครับผม
รอบแม่
ครับผม
อ่ารอบต่อไปรอบต่อไป
ครับผม
ว่า
จ๋าจ้า
จากปลัดแมว
ครับครับท่านประหลัดครับผม
ประแมว
อยู่ทางเหนือเหรอครับ
ฮะ ท่านปลัด
นี่
ปลัดแมวสองรอบขอมาสองรอบ
ครับ